สวัสดียามบ่ายพี่น้องมาเด้อ มากินตำบักยมใส่บักหำบักมี่ใส่บักขาม มาโขกกัน เผ็ดเผ็ดจวดๆตอนบ่าย สูตรสาวไทบ้านก็สิใส่น้ำตาลลงไปนำ น้ำตาลกับผงชูรส ตำบักพริกใส่กระเทียมมันสิหอมๆพี่น้องมารอเบิ่ง หำบักมี่อันหั่นแล้วพี่น้องแล้วใส่กับบักขาม มาเด้อตำ
สี่คัน ตู้เย็นอีก สามเครื่องซักผ้าอีกสาม หม้อหุงข้าว
ตำใส่หำบักมี่พี่น้องมันสิแซ่บ ปกติหำบักมี่เขาสิตำใส่ลำคาเนาะ ตำใส่
สำนักงานเขาค่อยเขาฝาก
ตำหำบักมี่ ใส่บักขาม
มันเขาฝาก เขาเป็นฝากมันโทรศัพท์ บ่ย่อยเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าญาติมันบ่เข้าเพราะมันสาขามันน่ะมันสิไปแล้วว่า พวกผู้เขาไป หัวพระผิดมาก็มาไล่เพิ่นหนี หนีเที่ยวว่าซั่น มาไล่ฝากเขาโลด
ผู้ใดย่าดีดวะ เขามันมาหาซื้อขยะเนาะ
หัวพระผิดมาแล้วสิไล่เพิ่นหนีหนีเที่ยว
ใส่บักย่อมไปพี่น้องเอาบักย่อมใส่ลงไปน้ำ
เว้าอยู่เฮียนยายยันนั่นแหละ เออมันแม่แม่เอ้ยยามันให้เขาตีกันกินสวยโลด เขาตีกันกินสวยซะบ่ต้องไปหาหยังว่าซั่น จงกับว่านุ่งถิ่นกับจงว่านุ่งแม่นอนบีบเป็นกันว่าซั่น บอกลูกมันน่ะน่ะ เปิดประตูเข้าไปแม่โคมบ่ละงางว่าซั่น จะโคมเฮ็ดอีหยังบุว่าซั่น เออมันบ่ฮู้จัก
ทำต้น คือว่ามานอนนะพี่ ต้องมึงก็
ใส่บักย่อมไปพี่น้องเอาบักย่อมใส่ลงไปน้ำ
เออมันแม่แม่เอ้ยยามันให้เขาตีกันกินสวยโลด เขาตีกันกินสวยซะบ่ต้องไปหาหยังว่าซั่น จงกับว่านุ่งถิ่นกับจงว่านุ่งแม่นอนบีบเป็นกันว่าซั่น บอกลูกมันน่ะน่ะ เปิดประตูเข้าไปแม่โคมบ่ละงางว่าซั่น จะโคมเฮ็ดอีหยังบุว่าซั่น เออมันบ่ฮู้จัก
ทำต้น คือว่ามานอนนะพี่ ต้องมึงก็
ใส่บักย่อมไปพี่น้องเอาบักย่อมใส่ลงไปน้ำ
เป็นไหมคือบ่เห็น
โอ้น้อย
เอาก็พูดหาเรา
นอนโอ้ย
มาแต่ดงหวายหลานเก็บเอามาให้
มาอีกินพุ่นน่ะ กินผู้น้อง โอ้ยบ่ได้เป็นไปเลย
เห็นมันก็เชื่อถึงว่า
โอ้ยไปเจ้าเสียไปเสีย
เอื่อยมาเลยจะเฮ็ดจะไล่ ตีจากว่าแต่ ตีสามนอน โจรไม่ได้นอนที่คืนลงเขาก็ไฟแนวกินล่างถ้วย ถ้วยกระมังกับล่าง ก็จะได้กินแล้วก็เลยเอิ้นลูกสาว
ตอนไปแดกวะเนี่ย
ตอนปลาแดก
โอ้ เดี๋ยวมีเขามาบายจ้ะ แซ่บเด้อเพราะว่ามันสิบ่แซ่บปานนี้
ตำใส่หำบักมี่ตำใส่ บักขามบักยุ่ม
อืม
บักนาว
อืม
อืมสารพัดน่ะ
ตอนนั้นผสมพอดี
ว่ะ มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยเอาเขามาบายอั่นปลาแดกแน่แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม คือบอกเขามากินกับ
บ่ลูกกินหรอก